ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลา 9 นาฬิกาครับพี่น้อง 9 นาฬิกา 10 นาทีครับ เตรียมตัวออกเดินทางครับพี่น้องขณะนี้ครับ กำลังเตรียมตัวออกเดินทางครับ มื้อนี้เฮาพ้อกันอยู่ศรีสะเกษครับพี่น้อง นะมานะมาแล้วครับนะ สายมานะครับมาแล้วครับ เดินทางมาแล้ว กำหนดการเดินทาง9 โมงครับ แต่ว่าน่าจะมีเลทแน่ เลทแน่จักประมาณ หลายเติบครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ยังอีกไกลพอสมควรครับ บางคนก็ยังอยู่ กาฬสินธุ์ก็มีครับพี่น้อง สายมานะขึ้นรถแล้วครับ <laughs> ยังเขาน้ำซ้ำปลา อีกไกลครับพี่น้อง ระยะทางมื้อนี้เดินทางเกือบ300กิโลครับ300แล้วพี่น้อง300กว่าโลครับ ใช้เวลา6 ชั่วโมง ส่วน ใครพร้อมก็ออกเดินทางก่อนครับ ทีมงานที่ยังบ่ทันมาก็รอครับ กำลัง
ว่า 300 กิโล
ไหลลังไหลขึ้นรถครับ จิบจิบ300โล
ฝนตกนั่น
บรรยากาศครับพี่น้องกำลัง นี่ตื่นเช้ามาร้านประจำมาทาแล้วครับพี่น้องก่อนเดินทางครับ
ไว้บอก
ยาวก่อนยาวก่อน
เอาก่อน
บ่ครบง่ายดอก
แม่ ยาวก่อนหรอก ลดเวลาก่อน ไปไปไปมา
ส่วนรถทีมงาน ฉากจอยไอดีเดินทางแล้วครับ เดินทาง6 โมงเช้าครับพี่น้อง ส่วนทีมเวทีไปตั้งแต่เมื่อวานครับ น่าจะเริ่มทำการ ว่าง นั่งร้านว่างหยังครับ ตั้งเวที รอ ส่วนทีมงานเฮาก็ไปเรื่อยๆครับกะจะฮอดกะจะเวลา กางเต็นท์พอดีครับ ส่วนกางเต็นท์ส่วนทีมงานเฮาก็น่าจะเลทแหน่จักหน่อยครับ ทีมอาจารย์นักดนตรี ก็ไปฮอดกะ ครับตอนนี้ก็ ยังรอๆกันอยู่ครับบ่ทันครบครับ รถบอลก็ยังกำลัง ปั๊มลมครับ ปั่นลมอยู่ ฝนก็สิเป็นสีลิ่นๆมาพี่น้อง หลังจากได้ซ่อมได้หยังแล้วครับก็ล้างรถ ก็สิเป็นสี อันนี้แน่จักหน่อยครับล้างรถใส่ฝนพี่น้อง ไปนี่ก็สิแดงจึ่งคืนคือเก่าแหล้วผมว่าฝนรินฝนตก ตอนนี้ฝนก็รินแล้วครับ เดี๋ยวจะขยับรถออกจากทางให้เพิ่นนี่ครับนี่ครับ รถทีมงานนี่ก็ติดเครื่องแล้วน่าจะพร้อมแล้วครับ คันนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วครับคันเหลือง ส่วนบาโก้ก็น่าจะออกเดินทาง น่าจะมาครบกันแล้ว ยังรถวงสองครับที่เหลือครับ ก็รอปิดวงครับวันที่31นี่ครับพี่น้อง อยู่โรงเรียนบ้านแพงครับ ครับรถไอ้หนุ่ยมาแล้ว ครับเดี๋ยวบอลก็จะขยับไปข้างหน้าครับขยับไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับเพื่อหาให้รถเพิ่นออกครับ เพราะว่าของบอลบ่ทันครบครับ อาจจะใช้เวลาอีกโดนเติบครับจังสิครบ ออกบ่ได้จ้อย ฮะ ของผมเดี๋ยวบ่ทันครบอยู่กาฬสินธุ์พุ่น ของผมอยู่กาฬสินธุ์พุ่น ฮะ
ไปรับคนน่ะ
บ่ว่ารถกำลังออกมาจากกาฬสินธุ์เลย
เนี่ย นี่ ออกเที่ยง รถเที่ยงกำลังออกมากาฬสินธุ์
ฮะ
รถ
พออาทิตย์กับพ่อหลอด
จะถามเอง
ยังอีกไกลเลยครับ ทีมงาน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันครับพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศก่อนออกเดินทางครับพี่น้อง ก็จังใดก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ